เราเริ่มต้นโครงการจากการดูเรื่องของการพัฒนาสิ่งแวดล้อม ซึ่งเป็น keyword หลักเลยที่โรงไฟฟ้าบางปะกงเนี่ยให้ความสำคัญ บ้านคลองหัวจากตำบลบางปะกง มันเป็นพื้นที่ที่เกี่ยวข้องกับทั้งเรื่องด้านสิ่งแวดล้อม ทั้งเรื่องของความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชน ซึ่งมันเป็นคำตอบที่ตอบโจทย์เรื่องของแผนงานเราเป็นอย่างมาก ส่วนพื้นที่2ที่เราทำเหมือนกับเกือบเกิดคู่ขนานกันนะครับ คือพื้นที่หมู่2ตำบลท่าข้ามเนี่ยก็สืบเนื่องเรื่องของสิ่งแวดล้อม ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ไหนก็ตามที เราจะเริ่มต้นจากจุดแรกเรื่องของการดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมเป็นหลักใหญ่ครับ เราฐานะคนกฟผ.เนี่ยรวมทั้งพี่น้องที่มาจากทางโครงการธรรมศาสตร์เนี่ยเรามองเห็นตรงกันว่าชุมชนเนี่ยมีองค์ความรู้ดั้งเดิม อย่างกรณีบ้านหัวจากเนี่ยเป็นตัวอย่างหนึ่งที่เรามองว่าจริงแล้วเนี่ยเขามีทรัพยากรที่มีค่ามากเลยในพื้นที่เขาอย่างบ้านของหัวจากชัดเจนมากนะครับ มีแผนในการพัฒนาฟื้นฟูป่าชายเลนในโรงเรียน ทีนี้การฟื้นฟูจะเกิดขึ้นแบบสมบูรณ์แบบได้อย่างไรก็ต้องเกิดขึ้นจากความร่วมมือของชาวบ้าน และที่สำคัญคือถ้าเราสามารถดึงความรู้เข้ามาทำโครงการร่วมกับเราได้เนี่ย ความยั่งยืนโครงการมันเกิดขึ้นแน่ๆดังนั้นการที่เราสามารถดึงเข้ามาทำการที่เขาดึงเข้ามาเอาความรู้ดั้งเดิมเข้ามาใช้ทำให้เราได้เรียนรู้ไปกับเขา ขณะเดียวกันเขาก็มีส่วนเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาบ้านเขาเอง มันก็จะดีกว่าการที่เราเป็นคนต่างถิ่นนะครับ อยู่ดีวันดีคืนดีเราไปบอกเขาทำนู่นทำนี่ แต่วันนี้เราฟังเขาว่าเขาอยากทำอะไร เขาเห็นว่าเขาควรทำอะไร เรามีองค์ความรู้เอาความรู้เพิ่มเติมจากที่เขาไม่รู้เนี่ยไปให้เขา มันเกิดงานฮะงานที่ผมพูดถึงเนี่ยเรากำลังพูดถึงเรื่องของธนาคารต้นกล้าป่าชายเลนที่โรงเรียนไพมลเสนีที่ชุมชนบ้านคลองหัวจากทำอยู่ กลุ่มอาชีพกลุ่มนั้นเนี่ยมันเกิดขึ้นจากสิ่งเล็กๆในพื้นที่ที่ชุมชนเองมองว่าเขามีศักยภาพ ที่ชุมชนมองว่าเขาสามารถทำได้ และเราก็ทำให้เขาเชื่อว่าเขาทำได้จริงกฟผ.เองก็มีส่วนสนับสนุนในการใช้ผลิตภัณฑ์ของเขามาใช้ในโครงการต่างๆในพื้นที่กฟผ.พวกนี้คือ การผสมผสานการบูรณาการทำให้มันเกิดความกลมกล่อมในการทำงานในพื้นที่ครับ และตรงนี้คือจุดเริ่มต้นความสำเร็จของเราครับคือถ้าพูดถึงการทำงานร่วมกันเนี่ยมันก็ต้องเริ่มต้นจากการมาคุยกันนะฮะหลังจากนั้นเรามาดูแผนงานร่วมกันครับว่าแนวทางของแผนงานของทางโครงการเนี่ย เป้าประสงค์เป็นยังไง แล้วกฟผ.มีอะไร แล้วก็มองวิธีการทำงานร่วมกันว่าเราจะไปในทิศทางยังไง เพราะว่าสุดท้ายของเป้าประสงค์ของทั้งสองหน่วยเนี่ยครับก็คือทำให้ชาวบ้านเขามีความสุขชาวบ้านเขามีความยั่งยืนเขามีรายได้ที่มั่นคงเขามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเขาไม่จำเป็นต้องออกไปทำงานนอกถิ่นฐานของเขา ชาวบ้านไม่ต้องการอะไรมากมายครับ มีข้าวทาน มีความสุขอยู่ที่บ้าน อยู่ครอบครัว ไม่ต้องออกไปทำงานต่างถิ่น ไม่ต้องมานั่งคิดถึงลูกถึงหลาน แค่นี้คือความสุขของชาวบ้าน ไม่ได้คิดอะไรมากมายครับ จุดแข็งของแต่ละที่เนี่ย ผสมผสานกันทำให้ชาวบ้านเกิดความเชื่อถือ แต่ที่สำคัญสุดเนี่ย ก่อนที่ชาวบ้านจะเชื่อถือ ไม่ใช่ว่าแค่ไปแนะนำตัวนะ ตั้งแต่การเริ่มเข้าไปคุย การไปซ้ำๆทำให้เขาเกิดความคุ้นเคย และกระทั่งว่าการทำให้เขาเกิดความเชื่อมั่นว่า เขาเองเนี่ยเขาก็สามารถที่จะทำในสิ่งที่เขาคิดว่าเขาทำไม่ได้นะแต่จริงๆแล้วเขาทำได้ การทำให้ชุมชนเขาเชื่อใจเนี่ยหรือว่าเกิดการยอมรับเนี่ยมันเป็นเรื่องของเวลาครับ เป็นเรื่องของความตั้งใจของคนทำงานในพื้นที่ สิ่งหนึ่งที่เราเรียนรู้เลยเพราะตัวผมเนี่ยเรียนรู้จากทางโครงการเนี่ยก็คือเรื่องของการยอมรับองค์ความรู้ของชุมชน จริงๆแล้วเนี่ย ชาวบ้านเนี่ยเขาก็มีความรู้ของเขา แล้วก็มีความเชี่ยวชาญความชำนาญในความรู้ของเขาในสิ่งที่เขาทำดังนั้นการที่ทางกฟผ.หรือตัวผมเองได้เรียนรู้จากโครงการเนี่ยคือการเปิดใจในการรับ องค์ความรู้ การเปิดใจในการรับฟัง รวมทั้งเรื่องของกระบวนการการสร้างเครือข่ายเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องสำคัญ หลักคิดสำคัญอย่างหนึ่งที่ทางโครงการได้สอนให้พวกเราชาวกฟผ.ได้เรียนรู้เนี่ยก็คือเรื่องของเครือข่ายเนี่ยเป็นอะไรที่มีความสำคัญมาก ไม่มีใครที่มีความรู้ที่สามารถอยู่ได้แบบหน่วยงานเดียวเนาะเราต้องอาศัยองค์ความรู้จากหลายภาคส่วน การได้ทำงานร่วมกับธรรมศาสตร์เนี่ยนอกเหนือจากเราได้ทำงานตามแผนตามเป้าหมายที่วางไว้เนี่ยคนของกฟผ.เองโดยเฉพาะที่โรงไฟฟ้าบางปะกงเนี่ยเราได้เรียนรู้เรื่องของการทำงานร่วมกับเครือข่าย เราได้เรียนรู้เรื่องการสร้างเครือข่าย เราได้เรียนรู้แม้กระทั่งวิธีการสื่อสาร และสำคัญสุดคือ เราต้องหยุดคิดนะครับว่าเราคือศูนย์กลางจักรวาลนะอันนี้สำคัญมาก ดังนั้น หัวใจสำคัญของงานของเราก็คือชุมชนนะครับที่จะทำให้ชุมชนมีความสุขหรือว่ามีคุณภาพชีวิตที่ดีครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเวลาพูดถึงโครงการของรัฐหรือหน่วยของรัฐ หรือแม้กระทั่งเอกชนก็ตามทีเนี่ยชาวบ้านก็คิดว่าทำแบบไม่จริงจังดังนั้นเนี่ยสิ่งแรกเลยที่เราต้องทำคือทำให้เขาเชื่อว่าเราเข้ามาจริง แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เราเจอนอกเหนือจากเรื่องความเชื่อของชุมชนที่มีต่อโครงการของรัฐแล้วเนี่ย ชีวิตของเขาอะครับ ว่าการที่ชุมชนเข้ามาทำกับเราแล้วเนี่ย เขาจะสามารถอยู่ได้ครับทุกๆ ครั้งที่เขามาร่วมกิจกรรมกับเราเนี่ยเขา ยังมีข้าวกินนะเขาสามารถดำรงชีวิตต่อได้ครอบครัวเขาไม่เดือดร้อนอันนี้ถือว่าเป็นอุปสรรคที่สำคัญอย่างยิ่งดังนั้นโครงการที่เราทำในพื้นที่เนี่ย ส่วนใหญ่ได้เป็นโครงการที่ทำแล้วทำให้ชาวบ้านเกิดถึงให้เห็นถึงความรู้สึกของการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจน แล้วก็อุปสรรคจริงที่เจอแล้วก็ได้เห็นก็คือเรื่องของ งานที่เกี่ยวข้องกับชุมชนเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันจะเข้าไป เกี่ยวข้องมันจะเข้าไปแตะเรื่องของเงื่อนไขกฎหมายท้องถิ่นเรื่องของกฎหมายระดับประเทศรวมทั้งเกี่ยวข้องกับผู้ที่มีอำนาจรัฐอะไรพวกนี้เพราะฉะนั้นพวกนี้เป็นสิ่งที่เราต้องบริหารจัดการแล้วต้องทำให้มัน พอเหมาะพอเจาะในแต่ละส่วนเพื่อที่ทำให้โครงการเนี่ยสามารถเดินต่อไปได้แล้วก็ต้องแก้ไขปัญหาไปทีละเรื่องทีละเรื่องนะครับจนกว่าที่สุดท้ายของมันก็คือคำตอบคือชาวบ้านเนี่ยมีชีวิตที่ดีขึ้นครับสิ่งหนึ่งที่เห็นได้จากการทำโครงการนี้แล้วมันเกิดการเปลี่ยนแปลงชัดเจนเนี่ยก็คือการรวมตัวกันของคนในชุมชน เกิดเป็นเครือข่ายเริ่มแต่ระดับเล็กจนถึงขนาดใหญ่เนี่ยชัดเจนและที่มันเด่นที่สุดคือการเชื่อมโยงระหว่างชุมชน กับชุมชนคือชุมชนกอไก่เนี่ยกับชุมชนขอไข่เนี่ยอาจจะไม่เคยมีความร่วมมือกันแต่ปัจจุบันเนี่ยชุมชนเหล่านี้ภายใต้การขับเคลื่อนโครงการเนี่ยทำให้แต่ละชุมชนเนี่ยมันมีการสื่อสารระหว่างกันมันมีการทำงานร่วมกันเราทำกับทางธรรมศาสตร์เนี่ยมันเป็นโครงการต่อเนื่องครับอย่างขั้นต่ำอย่างกรณีบ้านทองหัวจากเนี่ยปีนี้เข้าเป็นที่4แล้ว เพิ่งมาเห็นการเปลี่ยนแปลงซึ่งการเปลี่ยนแปลงตรงนี้แหละมันเป็นตัวสำคัญในการทำให้ชาวบ้านเขายอมรับเรา แล้วก็ทำให้ทางหน่วยงานอื่นๆเขายอมรับเรา ผลที่เห็นในพื้นที่อันดับแรกก่อนเลยเรื่องของรายได้เนี่ย แน่นอนสุดคือชุมชนเนี่ยมีผลิตภัณฑ์ที่เป็นผลิตภัณฑ์ของชุมชนที่เกิดจากการพัฒนาโครงการอย่างน้อยเนี่ยมันก็เป็นตัวที่บอกว่าเขาไม่จำเป็นต้องโยกย้ายถิ่นฐานนะเขาไม่จำเป็นต้องไปหางานที่อื่นแต่ใช้ทรัพยากรที่เดิมเนี่ยเขาอาจจะไม่เห็นคุณค่าเลยมาพัฒนาและกลายเป็นอาชีพของเขาได้อันนี้เป็นหัวใจสำคัญของเราก่อนเนาะ นอกเหนือจากเรื่องของรายได้เนี่ยเป็นเรื่องของการสร้างความภูมิใจให้เกิดกับขึ้นกับชาวบ้านนะครับปัจจุบันชาวบ้านเหล่านั้นที่มีองค์ความรู้เนี่ยสามารถอัปเกรดและยกระดับตัวเองเนี่ยเป็นคนถ่ายทอดองค์ความรู้อ่ะ มันเป็นความภูมิใจที่ทำให้ชาวบ้านก็มีความมั่นใจว่า เฮ้ยจริงๆแล้วไม่ต้องรอการนำจากหน่วยงานของรัฐเลย เขาเองก็สามารถที่จะเป็นผู้นำได้ นี่เป็นการพัฒนาชาวบ้านเป็นการพัฒนาผู้นำในท้องถิ่นระดับรากหญ้าซึ่งเรามีความเชื่อมั่นว่าถ้าคนในท้องถิ่นเนี่ยสามารถลุกขึ้นมานำ สังคมของเขาได้ลุกขึ้นมานำชุมชนเขาได้เนี่ย อันนี้คือความยั่งยืนที่แท้จริง นะครับแล้วสำคัญสุดคือเขาไม่จำเป็นต้องพึ่งพาอะไรจากคนอื่นมากเขาแค่ดึงเอาสิ่งที่เขามีอยู่ออกมาใช้ดึงเอาจุดที่เป็นจุดแข็งของเขาเนี่ย หรือว่าเป็นคนที่ช่วยเขาจุดประกายไฟให้เกิด ความคิดหรือว่าเกิดวิธีการคิดที่ถูกต้องเนี่ยแล้วดึงเอามาใช้เนี่ยอันนี้ถือว่าผมว่ามันเป็นการเป็นทิศทางการเดินที่มันชัดเจนและมันถูกต้องแล้วก็สามารถทำให้คนเนี่ยสามารถเดินต่อไปได้โดยที่ลดการพึ่งพาหน่วยงานภายนอก อย่างน้อยเนี่ยภูมิใจว่าในช่วงชีวิตหนึ่งที่ได้ทำงาน ที่โรงไฟฟ้าบางปะกงเนี่ยเราได้สร้างสิ่งที่เป็นสิ่งที่ดีให้กับชุมชน เราได้มีโอกาสเห็นรอยยิ้มของคนในชุมชน ซึ่งครั้งหนึ่งมันอาจจะเคยแห้งผากไปแล้วก็ได้ ครั้งหนึ่งผมเคยไปที่โรงเรียนไพมลเสนีไปทำกิจกรรมเนาะแล้วก็กำลังจะกลับเพื่อกลับมาโรงไฟฟ้านี่แหละ ได้ยินเสียงชาวบ้านเขาเรียกคุณเอคุณเอเนี่ย คุณป้าเนี่ยด้วยความห่วงเราจะกลับบ้านแล้วกลัวไม่ได้ขนมทานนะเอาขนมมาให้ขนมไม่มีมูลค่าอะไรครับเป็นแค่ขนมจากธรรมดามีสักไม่ถึง6ชิ้นมั้งจำไม่ผิด แต่มันเป็นอะไรที่มีความรู้สึก ภูมิใจอะภูมิใจที่ว่าเขารู้สึกว่าเราเหมือนลูกเหมือนหลาน เขารู้สึกเราคือเพื่อนบ้านของเขา ผมว่าเรื่องนี้มันเรื่องที่ยิ่งใหญ่ เราอาจจะไม่มองเรื่องของการทำให้เขามีรายได้ หรือไม่มองเรื่องของการทำให้เขามีบ้านหลังใหญ่ แต่จริงแล้วบ้านหลังใหญ่ของเราเนี่ยก็คือชุมชนนะครับเขามีความสุขเรามีความสุข เขาเห็นเราเขารู้สึกว่าเราเป็นลูกเป็นหลานเป็นเพื่อน เนี่ยคือหัวใจของมันของคนทำงานในด้านพัฒนาชุมชนเนาะส่วนเรื่องอื่นๆเนี่ยเป็นผลพลอยได้ตามมาเนี่ยมันก็ทำให้เราแอบยิ้มแหละแล้วผมก็เชื่อมั่นว่าทุกครั้งที่ผมผ่านไปในพื้นที่ที่เราเคยทำงานร่วมกับทางโครงการเนี่ย ผมว่าผมยิ้มทุกครั้งอ่ะเพราะว่ามันเป็นความประทับใจที่เกิดขึ้นมาจากการได้ลงมือเข้าไปทำงานในพื้นที่เปิดใจยอมรับองค์ความรู้ชุมชนเนี่ยเป็นบทเรียนแรกเลยที่ได้ แล้วก็เรื่องของการดึงศักยภาพของคนในชุมชนมาใช้เนี่ยก็เป็นอีกเรื่องนึง เราต้องให้ความสำคัญต่อความรู้ของชาวบ้านนะเพราะชาวบ้านเนี่ยเขามีของดีเยอะเพียงแต่ว่าเราหยิบมาใช้หรือเปล่าจริงอยู่ความรู้แบบชาวบ้านเนี่ยเป็นความรู้ดั้งเดิมแต่ถ้าเราสามารถเอาความรู้ดั้งเดิมเนี่ยให้มาพัฒนาหรือว่าสอดรับโดยการใช้องค์ความรู้สมัยใหม่มาใช้เนี่ย ถ้าสองตัวมันผสมกันเนี่ยมันทำให้การพัฒนาเนี่ยมันไปได้อย่างรวดเร็ว แน่นอนสุดชาวบ้านมีของดีอยู่แล้ว แต่ของดีนั่นคืออะไรเนี่ยเราต้องค้นหา ทีนี้เราจะค้นหาเจอไม่เจอเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่ว่าเราเนี่ยทำให้ชาวบ้านเขาไว้ใจเราหรือเปล่า ถ้าเขาไว้ใจเราเนี่ยเขาพร้อมเปิดใจกับเราเนี่ย เราสามารถพาเขาไปได้ มันก็ขึ้นอยู่กับการสร้างความเชื่อมั่นนะครับให้เขาเกิดความเชื่อมั่นว่า ในเมื่อชุมชนอื่นเขาทำได้คุณก็ทำได้ ขณะเดียวกัน คุณมั่นใจคุณทำได้คุณอยากทำสิ่งนั้นให้มันดีขึ้นเรามีองค์ความรู้ที่เป็นเทคโนโลยีสมัยใหม่เนี่ยเอาไปช่วยก็จะทำให้เขาเนี่ยสามารถที่จะเดินได้เร็วขึ้นไปได้ไกลขึ้นแล้วสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันก็สอดรับกับสถานการณ์ปัจจุบันโลกที่มันเปลี่ยนไป รอบๆพื้นที่บางปะกงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นที่บ้านคลองหัวจากไม่ว่าจะเป็นที่ตำบลท่าข้ามเนี่ยเราจะเห็นความชัดเจนแล้วฝันของเราที่จะไปให้ถึงก็คือการสร้างชุมชนต้นแบบที่มีการพึ่งพาตนเองทั้งด้าน การสร้างอาชีพ การเป็นวิทยากรชุมชน การพัฒนาสิ่งแวดล้อม แล้วก็ในอนาคตเราจะก้าวสู่การเป็นชุมชนที่ขยายองค์ความรู้ไปสู่พื้นที่อื่นๆ นี่คือความตั้งใจของเราที่การได้ลงมือเข้าไปทำงานในพื้นที่ แล้วก็เราได้เห็นผล เราได้ทำให้คนที่ครั้งหนึ่งเขาอาจจะไม่มีความหวังอะไรเลยกับชีวิต เขาได้ มีความหวัง หรือว่าเขามีโอกาสในการดำเนินชีวิตที่ดีขึ้นครับ